เนี่ย ไม่มีเป็นฝ้านะ
ตรวจได้ครับผมสบายใจผมไม่ซีเรียส
เป็นฝ้าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ฮะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเป็นฝ้า
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นของมันเอง
นะไปทำอะไรลึกลับหรือเปล่า
มาจากไหนเนี่ย
ปทุมครับ
<laughs>
ปทุมครับ
ไปตรงนี้จะไปปทุมหรือมาจากปทุม
ครับจะกลับปทุมครับ
มาจากปทุมแล้วขนของของพ่อแม่ผมกลับเพราะว่าโรงแรมเขาขาย แม่พ่อแม่ผมต้องย้ายออกมา
อ้าววิ่งขวาไม่โปกพวง ให้เขียนไปสั่งไหม
ไม่ต้องเขียนก็ได้
ไม่ต้องเขียนก็ว่ามานั่งนี้
แต่คนไหนคนขับคนไหนดูว่าพี่เขา
ใครคนขับมา เอาเก้าอี้มานั่ง ข้อหาละ400เดี๋ยวจะหาไม่ก่อนข้อหาละ400
น้องเพิ่งมากดตังค์ให้ผม300เติมน้ำมันมาเนี่ยครับ
เหรอ
อ๋อเหมาอ่ะครับ เงินยังไม่ออก ลดหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยหน่อยไหมพี่
เอา คุยกันเองแล้วกัน คุยกันเองแล้วกัน
นี่ก็เอารถมาผมก็ไม่ได้คิดค่ารถค่าอะไรให้น้องเติมน้ำมันมาแค่300อย่างเดียว
มันก็แย่แล้ว
ลดหน่อยเท่าไหร่อ่ะคุณนม
อะไร
ครับ ลดสัก100ได้ไหมครับ
วาย
ไปสอง
สอง
อ่า
ผมไม่เอาตังค์ก่อนนะครับ โอเคครับ
รถด้วยเหรอ